สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่สวนทุเรียนของพี่กบเองนะแปลงนี้ก็ มีการปลูกนะฮะ ระยะอยู่ที่แปดคูณแปดนะครับแปดคูณแปดพื้นที่มัน น้อยครับไม่เยอะก็เลยปลูกแปดคูณแปดนะฮะ เนี่ยจากต้นนี้ อ่าผมนับนะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดนะครับนี่นะฮะแปดนะไปนู่นก็แปดเมตรนะครับ อลองนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อบางจุดนี้เป็นเก้าเลยนะฮะเนี่ยจุดจากนู้นมานี้เป็นเก้านะครับแล้วก็จากนี้ไปนู่นแปดเมตรนะแปดคูณเก้านะครับก็ประมาณเดียวกันนะฮะส่วนนี้มันได้ประมาณนี้ก็ก็เอาตามนี้นะครับแต่ ก็จะมีบางส่วนนะฮะที่แคบกว่านั้นหน่อยคือเจ็ดคูณเจ็ด แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆครับพี่กบนะจากการที่ได้ไป ดูสวนทุเรียนนะ เป็นจำนวนมากนะครับเห็นเลยว่าทุเรียนต้นห่างเนี่ยเขาจะ มี เรียกว่า ผลผลิตที่ที่ดีส่วนใหญ่เป็นทุเรียนที่ปลูกต้นห่างนะครับในระยะเวลา ห้าปีหกปีเจ็ดปีเนี่ย ทุเรียนยังได้ผลผลิตไม่เยอะนะครับแต่ว่าคนที่เขาต้องการผลผลิตไวนะรีบเอารีบคว้าโอกาสก็คือเขาจะเอาไวนะก็ปลูกทีได้เพราะทุเรียนยังไม่ชนกัน แต่ถ้าทุเรียนอายุประมาณสักสิบปีขึ้นไปหรือเก้าปีสิบปีขึ้นไปนะครับ ถ้าปลูกแค่ประมาณประมาณสักเจ็ดเมตรลงมาเนี่ยมันจะชนกันแน่นอนเลยทุเรียนถ้าใบชนกันรากก็ต้องชนกันนะครับทุเรียนที่รากชนกันนะฮะ ไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับเหมือนเราฮะนอนนะครับถ้านอนในพื้นที่ส่วนตัวนะครับที่ไม่ชนกันเราก็ไม่อึดอัดแต่ถ้าเกิดว่าเรานอนวันใดวันหนึ่งนะคนมันโตขึ้นแล้วก็พื้นที่มันจะแคบเหมือนอยู่เท่าเดิมพื้นที่ก็แคบลงก็จะเริ่มอึดอัดทุเรียนก็เหมือนกันนะ ทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียนที่เป็นพืชเขาเรียกว่าเป็นพืชเชิงเขาเรียก เป็นพืช เดี่ยวลักษณะเป็นพืชเดี่ยวนะครับเขาไม่ค่อยชอบอยู่อิงอาศัยต้นอื่นเขาชอบอยู่เดี่ยวๆเพราะว่าเขา ผลผลิตเนี่ยเขา ลูกเขาใหญ่ จำนวนลูกก็เยอะด้วยนะพร้อมกันด้วยเวลาเก็บต้องเก็บพร้อมกันไม่เหมือนมะพร้าวนะมะพร้าวเนี่ยมันทยอยนะแต่ทุเรียนมันเป็นพืชที่ มันเก็บพร้อมกันมันได้ผลผลิตพร้อมกันเพราะนั้นน่ะ เรียกอาณาจักรของเขาเนี่ยต้องต้องพอสมควรแล้วก็ต้องเต็มที่ด้วย อ่าให้เขาได้ได้หากินได้นะ เอาพวกธาตุอาหารในดินบริเวณที่เขาอยู่เนี่ยได้เต็มที่และที่สำคัญเขาจะต้องไม่ไปอ่าอยู่ นะฮะ ปนกับพืชอื่นหรือต้นทุเรียนต้นอื่นนะฮะดังนั้นพื้นที่ห่างเนี่ยมันมีความจำเป็นมากๆเลยในการที่จะ ได้รับผลผลิตที่จำนวนมากแล้วก็ยั่งยืนคำว่ายั่งยืนก็คือทุเรียนที่อายุตั้งแต่ สิบปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะจะเป็นทุเรียนที่ เขาให้ปริมาณต้นเนี่ยนะครับหนึ่งต้นเนี่ยให้ปริมาณถึงสามารถไปถึงร้อยร้อยลูกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้นมันจะต้องตัดต้นเล็กลงทำบังคับให้ต้นเล็กลงเนี่ย ทรงพุ่มแค่ไหนนะฮะ รากนะ มันก็เรียกว่า คือคือ มันไม่สามารถขยายไปหาต้นอื่นได้ถ้าพื้นที่แคบมันก็จะไปชนกันนะครับเราเลยไม่สามารถที่จะให้ทรงพุ่มมากกว่านั้นดังนั้นทุเรียนที่ชนกันรากชนกันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับอายุแค่ประมาณสัก เจ็ดปีแปดปีก็ชนกันแล้วนะครับทุเรียนแปดปีเจ็ดปีแปดปีเก้าปีชนกันแล้วเนี่ยนะครับรากชนกันแล้วทรงพุ่มชนกันแล้วนะผลผลิตเขาได้ไม่เกินนะฮะ ไม่เกินห้าสิบลูกนะครับไม่เกินห้าสิบลูกดังนั้นเราจึงต้องนะฮะเรียกว่าให้มันมีขนาดนะทรงพุ่มต้องอย่างน้อยเนี่ยเก้าเมตรสิบเมตรขึ้นไปเขาจะให้ผลผลิตถึงร้อยลูกเลย ถ้าต้นดีๆแล้วก็เขาจะได้แบบนี้ทุกปี ดังนั้นนะครับมันแรกๆมันเหมือนว่ามันช้าหรือ อาจจะมองว่าต้นน่ะมัน หลงเหลงไปหน่อยแต่ว่าวันหนึ่งอายุทุเรียนเนี่ยทุกต้นน่ะมันต้องถึงสิบปีอยู่แล้วไม่ว่าจะปลูกแคบหรือปลูกทีปลูก กว้างยังไงทุเรียนมันต้องอายุสิบปีขึ้นไปอยู่แล้วทุเรียนอายุสิบปีขึ้นไปมันจะต้องเรียกว่า ทรงมันใหญ่นะฮะดังนั้นเขามีโอกาสให้ผลผลิตตั้งแต่ร้อยลูกนะ นะอย่างน้อยร้อยลูกทุกปีก็ต่อเนื่องเลยครับเราไม่ต้องไปหาทุเรียนที่เขาเรียกว่าต้องปลูกเวลาทุเรียนชนกันเนี่ยฮะรากชนกันเนี่ยมันก็จะเกิดการโทรมนะครับทุเรียนก็จะเริ่มถอยหลังแล้วล่ะไม่เจริญเติบโตเดินหน้าแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการผลผลิตที่เยอะเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถทำได้เลยนะครับดังนั้นทุเรียนต้น ใหญ่เนี่ยนะครับเขาสามารถให้ผลผลิตอย่างน้อยร้อยลูกเนี่ยมันทำได้ กินยาวเลยนะครับ ยี่สิบปีสามสิบปียังได้แต่ถ้าทุเรียนถี่เกินไปเนี่ยมันไม่ได้นะครับ เพราะนั้นวันนี้เลยจากจะบอกว่าถ้าต้องการผลผลิตที่ดียั่งยืน ต้องปลูกห่างเข้าไว้นะครับใครที่มีพื้นที่ห่างเนี่ยนะปลูกได้เลยนะฮะปลูกห่างๆเลยนะฮะเก้าเมตรสิบเมตรปลูกได้เลยนะครับอันนี้คือเคล็ดลับเลยนะครับในระยะยาวไม่เชื่อผมนะฮะทุเรียนต้นที่เขาปลูกห่างๆเนี่ยไม่เคยนะมีแปลงไหนล้มเหลวจากการทำทุเรียนนะส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จหมดเลยนะครับเขาได้ปีหนึ่งหลายๆตันนะครับหนึ่งต้นก็ได้เป็นเอ่อตอนนี้นะต้นหนึ่งก็ได้ร่วมเป็นหลายหมื่นแล้วนะฮะสามสี่หมื่นต่อต้นแล้วนะครับก็แบ่งปันเคล็ดลับไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ